ตอนนี้ในสายตาเขาคุณเป็นคนยังไง เรามาดูกันค่ะ แน่นอนนะคะ ถ้าเราเปิดเรื่องนิสัยใจคอ หรือว่าไปแบบอยากรู้ว่าคนนี้มองคนนี้ยังไงนะคะ หรือแม้กระทั่งใครคนรอบข้างมองคุณ เขามองคุณยังไงอ่ะ น้องแมวช่วยได้ค่ะ เพราะว่าไพ่น้องแมวเนี่ยก็จะมีลักษณะที่คล้ายคนนะคะสำหรับแม่หมอ นิสัยใจคอเขาอะนะคะ โอเค เรามาดูกันนะคะ ว่าเขาคนนั้นอะตอนเนี้ยเขามองคุณเป็นคนยังไงนะคะโอ้ The World เป็นอิสระในตัวเองมากๆนะคะ อยากจะไปไหนมาไหนก็ได้นะคะ เรียกว่าอยากจะเริ่มต้น อยากจะจบ มันก็แล้วแต่คุณนะคะ เป็นอย่างนั้นเลย ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับตัวคุณเองนะคะ ไม่ขึ้นอยู่กับใครละ อยากเริ่มก็เริ่ม อยากจบก็จบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบไหนก็ตามนะคะ เป็นคนจอยๆในชีวิต The High Priestess ลึกลับนะคะ มีความน่าค้นหา แสดงว่าณเวลาเนี้ยเขาอะไม่ค่อยรู้ความเคลื่อนไหวของคุณสักเท่าไหร่นะ ไม่รู้ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ คิดอะไรอยู่ เหมือนพลังงานห่างหายนะคะ ดูเงียบไป ดูลับลมคมในนะคะ ดูมีชีวิตเป็นของตัวเองอะนะคะ ดูเก็บเนื้อเก็บตัวจัง ลึกลับมันนะ เขาเข้าไม่ถึง Ace of Pentacles ถ้าเขามี action อะไรสักอย่างหนึ่งอะคุณเนี่ยต้องไม่ไว้ใจเขาแน่ๆ เขารู้สึกอย่างนั้นนะคะ เหมือนคุณเป็นคนที่แบบ ถ้าเขาจะทำอะไรไปณเวลาเนี้ย คุณต้องดูท่าทีเขา และต้องไม่ไว้ใจเขาแน่ๆ มีความระแวง ดูไม่น่าเชื่อถือนะคะ แม้ว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะ มันจะเป็นแบบทำด้วยความจริงใจ ให้ด้วยความจริงใจ หรือเป็นการแสดงออกที่แบบรู้สึกจริงๆอะนะคะ คุณอาจจะไม่ไว้ใจเขาอีกเลยนะคะ พิจารณามากขึ้น แฮงแมน <laughs> น่ารักนะคะ ไพ่แมวเนี่ย ตอนนี้คุณคงเงียบมาก นิ่งมากนะคะ ไม่หือไม่อือ คืออยู่ในที่ของคุณจริงๆ โอ้ 9เหรียญ <laughs> มีโลกของตัวเองนะคะ อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง เหมือนคุณไม่เคลื่อนไหว คุณไม่ไปไหนให้เขารับรู้นะคะ เหมือนสร้างกรอบให้ตัวเองอยู่ในพื้นที่ตัวเอง จำกัดตัวเองไว้แค่นั้นอะทั้งที่จริงๆคุณเป็นคนที่แบบ ทำอะไรเนี่ย คุณจะบอกเขา ก็เป็นได้นะคะ เหมือนความเคลื่อนไหวของคุณเนี่ย เขาต้องสามารถรับรู้จากช่องทางใดช่องทางหนึ่ง จากใครคนใดคนหนึ่ง แต่เนี่ยเหมือนเขาไม่สามารถติดตามคุณได้เลยนะคะ เหมือนคุณอยู่ในขอบเขตของตัวเองมากๆ ไม่บอกให้เขารู้ ไม่บอกให้ใครรู้ว่าคุณกำลังทำอะไร เรียกว่าเก็บตัวเงียบนะคะ มีความลึกลับซับซ้อน แบบ เหมือนระมัดระวังตัวนะคะ พลังงานของคุณในสายตาเขานะคะ ระแวดระวังนะฮะ <laughs> สองเหรียญ Eight of Swords แต่พลังงานของคุณเองเนี่ย มันเหมือนส่งไปถึงเขาอยู่นะคะ ว่าคุณเองก็วนๆเวียนๆ ไม่ได้ไปไหนจากเขา อาจจะเป็นพลังงานเขานั่นแหละที่มาส่องคุณ แล้วรังสีความเป็นคุณนะคะ มันก็แผ่อิทธิพลบางอย่างไปถึงเขาด้วยเช่นกัน เขามองคุณในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการมี passion ในชีวิตค่อนข้างดีนะคะ คุณเป็นคนมีความตั้งใจแหละ ตั้งใจเด็ดเดี่ยวแล้วก็เด็ดขาดนะคะ เป็นคนต้องการความมั่นคง รักใครรักจริงแล้วก็รักครอบครัวด้วย เข้มแข็งนะคะ โดดเด่นมากๆ มีความเข้มแข็ง มีความสตรอง แล้วเป็นคนที่ มีความอ่อนโยน เป็นที่พึ่งพิงพึ่งพาของคนรอบข้างได้ คุณมีพลังงานของการเป็นคนที่สามารถดูแลคนอื่นได้นะคะ อ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ มีความเข้มแข็งในตัวเอง เป็นที่พึ่งพาทางใจ แล้วก็ทางด้านอื่นๆได้ด้วยนะคะ เพียงแต่ว่าในมุมของคุณเนี่ย คุณเป็นคนจัดการชีวิตของตัวเองได้ดีนะคะ ในสายตาเขานะ เนี่ย สามารถสร้างชีวิตตัวเองให้ balance ขึ้นมาได้นะ ถึงจะมีเรื่องนู้นเรื่องนี้ เป็นคนพูดตรง เป็นคนตรงๆอะนะคะ บทจะใจเด็ดก็คือใจเด็ดแล้วก็เด็ดขาดมากๆ คุณเป็นคนรักใครนี่คือรักเหมือนคนในครอบครัวนะคะ มีแต่ให้ เป็นคนใจดีแล้วก็เป็นคนอ่อนโยนอะ เอาจริงๆเขามองคุณดีมากนะ มองคุณเป็นคนที่สามารถรับผิดชอบ ชีวิตตัวคุณเองได้ดี รวมถึงชีวิตของคนอื่นได้ด้วยนะคะ Nine of Swords มันคุณกำลังตัดสินใจอะไรสักอย่าง จริงๆอะนะคะ King of Swords เนี่ย ไปข้างหน้าเพื่ออนาคตของคุณ Ace of Wands เรื่องการงาน คุณน่าจะมีพลังงานในเรื่องของการงานแบบเข้มข้นนะคะ ดูทรงแล้ว สามดาบ ตัดสินใจที่จะหันหลังให้เขาแล้วใช่ไหมคะ คือเจ็บเกินกว่าที่จะหันหน้าเข้าหากันละ ในสายตาเขาอะนะคะ จริงด้วย คุณไม่อยากที่จะเจ็บเหมือนเดิมนะคะ <laughs> คือพลังงานคุณเนี่ย เขามองคุณนะ คุณเป็นคนที่ต้องการคนที่มีความมั่นคงนะคะ เหมือนคุณกำลังอยากจะเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนที่เนี่ย ที่เติมเต็มคุณได้ ที่เป็น10ถ้วยให้คุณได้นะคะ เหมือนตอนนี้คุณเป็นอิสระ เป็นอิสระมากพอที่จะเริ่มต้นใหม่ละ และการเริ่มต้นใหม่ของคุณน่ะ คนที่คุณค้นหาก็ต้องเป็นคนที่แบบตรงข้ามกับที่เขาเป็นด้วยนะคะ คือมีความรักให้ มีความมั่นคงให้ คือให้ในสิ่งที่คุณต้องการทุกอย่าง นั่นเองนะคะ เป็นพลังงานของการเริ่มต้นใหม่ ชีวิตคุณดูสดใสมาก ณ เวลานี้ เหมือนคนแบบ ไม่อยากเจ็บ ขี้เกียจที่จะไปอยู่ในจุดเจ็บแล้วนะคะ <laughs> พลังงานคุณ ด้วยความที่ว่ามันเป็นพลังงานไพ่แมว มันจะดูน่ารักและน่าเอ็นดูนะคะ ตอนนี้ สี่เหรียญ ตัวคุณคุณมองหาความมั่นคงแน่ๆนะคะ ในชีวิต นั่นแหละคือเป้าหมายของคุณที่เขามองนะคะ คนนี้เหมือนเขาจะส่องแล้วก็มองดูคุณอยู่ห่างๆอยู่นะ แต่ณช่วงเวลาเนี้ยเหมือน เขาสัมผัสพลังงานคุณไม่ได้นะคะ เพจ คนคนนี้ เขาอยากรู้อยากเห็นความเป็นไปของคุณแบบ จริงจังมากอะนะคะ แต่คุณดูเหมือนจะปิดกั้นเขาไปแล้วนะคะ ถ้าคุณไม่ได้ปิดกั้นอะแต่มันก็มีอะไรบางอย่างที่ปิดกั้นกันอะที่ทำให้ไม่ได้เห็นกัน ไม่ได้พูดคุยกันสื่อสารกันไม่ได้นั่นเองอะจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะคะ <laughs> แล้วมีพลังงานของ6ถ้วยด้วย มันมีพลังงานของความคิดถึง นะคะ ในครั้งก่อน ทั้งในช่วงเวลาที่ดีต่อกัน ในช่วงเวลาที่เคยมีปัญหากัน คนคนนี้เขา ระลึกถึงคุณอยู่นะคะ ตอนนี้เขามองว่าตัวคุณก็น่าจะเปลี่ยนไปแล้วล่ะ เปลี่ยนไปเยอะมากๆเลยด้วย เปลี่ยนไปแล้วก็ไม่น่าจะสนใจเขาแล้วอะนะคะ ถ้าเขาจะหยิบยื่นหรือว่าขอโอกาสหรือว่ากลับมาณวันใดวันหนึ่ง ตัวคุณอะอาจจะไม่อยู่รอเขาแล้ว เนาะ จะประมาณนี้นะคะ โอเค ขอบคุณนะคะที่ติดตามกันมาตลอดแม่หมอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ ถึงอ่าน ทุกๆคอมเมนต์เลยจริงๆ แต่ก็ไม่ได้ตอบนะคะ ต้องขออภัยด้วย แต่อยากจะบอกว่า มันมีความหมายจริงๆนะคะ ข้อความที่คอมเมนต์กันมาใจฟูมากๆ แล้วก็ขอให้ติดตามกันแบบนี้ตลอดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ